สวัสดีครับผมมี SoccerGuru ครับ
ผมท็อป SoccerGuru ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเดิมนะครับแบริ่ง 19 ครับผม
แบริ่ง 19 สนามของพี่ต้องเหมือนเดิม
สนามของพี่ต้องครับพี่ใจดีครับผม
ครับ วันนี้ หลังจากที่เราดูโคปาอเมริกามา เนย์ม่าร์เอาอีกแล้วซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเซเลเซา
โอ้โห เปเล่ครับเปเล่
ไปซะแล้วเปเล จบทั้งทัวร์นาเมนต์ไปแล้วนั่งดูเพื่อนเล่นแล้ว
ไม่ได้ ครับผม
นะครับก็น้องๆหนูๆที่ดูทางบ้านอย่าเลียนแบบพฤติกรรมคือเก่งจริงๆไม่พอนะ
ครับผมต้องนิสัยดีด้วยครับ
นิสัยไม่ดีอย่างนี้ก็ไม่เอาดูทีมชาติไทยชุดนี้โดนเตะยังไงก็ไม่ร้อง
ไม่ร้องครับแต่ไปเอาคืนข้างหลังครับ
แต่พักเลย <laughs> มาต่อยในอุโมงค์
อ๋อไม่ใช่
แบบดัสกรเมื่อก่อนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โก้ไม่ทำแบบนั้นนะครับ
ไม่นะ โอเค
โอเค
งั้นวันนี้จากแฟนๆเรียกร้องมาในไลน์กลุ่ม
ว่า
พี่ท็อปอยากดู overhead kick
โอ้โห
ทำได้ใช่ไหม
หลัง
ได้ครับเราจัดให้ถ้าขอมาขนาดนี้นะ
สบาย โอ้โห
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสาธิตเดี๋ยวสาธิตวันนี้ก็คือ
คิดว่าพี่ทำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูครับ
มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมครับงอบูสเตะ
กับ
นะครับกับเบสเหมือนเดิม
เบ สครับร้อยศพ
นะครับเดี๋ยว ที่เราจะสาธิตคือให้งอกจะชิปบอลมาให้ผมในเขตโทษผมจะหม่งตั้งแล้วให้หมีกระโดดตีลังกายิง
ผมกระโดดฟาด
นะครับแบบตะกร้อเลย นะฮะลองดูนะครับการสาธิต
เดี๋ยวมาดูนะครับจะเป็นยังไง ได้หน่อย
โอเคขอได้อยู่ให้ขออีกที
ขออีกทีครับขออีกที ยังไม่เข้าสวยครับ สูงๆกันนิดหน่อยนิดหน่อย ลองให้ดูกันอีกทีครับ
เอานะ ชิปมาครับอึ๊บ
เยี่ยมมากมีลูกบอลอีกไหมเดี๋ยวครับรออีกทีครับ
ขออีกทีครับเปิดบอลแย่มากโอ้ เปิดดีๆครับเปิดดีๆ
สวย
ขอผมทีนึงขอผมทีนึงมา มีมามงตั้งมา โอ้โหต้องให้สอนโอ้มงตั้งมา
โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ยตั้งสวย
โอ้โห ว้า โอเคครับทีนี้มันก็ ตะกุกตะกักนิดนึง
ฝึกกันบ่อยๆนะครับอันนี้
ฝึกบ่อยๆแล้วจะดีเอง
เราไม่ค่อยได้ฝึกกันแต่ก่อนนี้ฟาดกันเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ
ตะกร้อนะครับ
โอเคติดตาม SoccerGuru ด้วยนะครับผม
ครับใน YouTube ก็มี Facebook ก็มีเรามีแฟนเพจแล้ว
ครับผม ครับ กดไลค์กันเยอะครับชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องพี่ป้าน้าอาช่วยกันกดไลค์ครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ
แล้วพี่ป้าน้าอาเขาดูเหรอครับ
ดูได้ครับดูได้ไปเล่นบอลกัน
โอเคนะครับเจอกันที่หน้าครับ
นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ